สวัสดีครับ Gingerhair ARPG ครับ วันนี้แปลกนิดนึงเนาะ intro หายนะครับ แต่ไม่เป็นไรเราเข้าสาระกันเลยนะครับ Path of Exile สอง ครับ patch ใหม่ใกล้จะมาถึงแล้ว เพราะฉะนั้นเรามี patch review ออกมาจากทีมงาน จี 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 นะครับ ให้มาดูกันก่อน อย่างแรกก่อนจะไปเริ่มต้นที่ Patch Note นะครับ หลายคนได้ข่าวแล้วว่า patch ใหญ่ของ PoE สอง จะมีชื่อว่า Patch ศูนย์จุดสอง นะครับ แล้วหลายๆคนก็คาดการณ์กันไปนะครับ ว่ามันจะเร็วจะช้าขนาดไหน ส่วนตัวผมคิดว่ามันจะช้ามาก แล้ว patch ชื่อที่กำลังจะเข้าก็น่าจะเป็นตัวยืนยันได้ว่าอีกนานกว่า patch ศูนย์จุดสอง จะเข้านะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าใครกังวลเกี่ยวกับว่าบิวจะเล่นได้ไม่นานอะไรประมาณนี้ไม่ต้องกังวลนะครับ เพราะว่า patch ต่อไปที่จะเข้าในเกม จะมีชื่อ patch ว่า ศูนย์จุดหนึ่งจุดหนึ่ง ซี นะครับ เพราะฉะนั้น ศูนย์จุดหนึ่งจุดหนึ่ง ซี กับ ศูนย์จุดสอง เนี่ยคงไม่ใช่ patch ต่อเนื่องกัน เพราะฉะนั้นน่าจะเป็นเป็นหลักเดือนนะครับ ก่อนที่ ศูนย์จุดสอง จะเข้าจริงๆ ทีนี้เรามาดูใน ศูนย์จุดหนึ่งจุดหนึ่ง ซี ที่ทีมงานกำลังพยายามทำและกำลังจะเอาเข้ามาในอนาคตนะครับ ว่าจะเป็น patch เกี่ยวกับอะไร ทางทีมงานก็บอกว่ามันจะเป็น patch ที่เกี่ยวกับการ fix bugs นะครับ แล้วก็ฟีเจอร์ฟีเจอร์ใหม่ในเกมนิดหน่อยนะครับ เพื่อเพิ่มคุณภาพชีวิตให้กับผู้เล่นนะครับ detail เนี่ยจะมีใน patch note แต่ว่า patch note ยังไม่ออก เพราะฉะนั้นเรามาดู patch review กันก่อนนะ patch preview กันก่อนนะฟีเจอร์ที่จะเพิ่มเข้ามานะครับใน patch ศูนย์จุดหนึ่งจุดหนึ่ง ซี ก็จะมี respawn นะครับให้กับ Twisted Domain นะครับหรือ Boss Breach นั่นเองนะครับในนี้หลายคนก็จะเข้าใจว่ามันก็จะเหมือนเอ่อ Arbiter of Ash ถูกไหมคำตอบคือใช่นะครับ หมายความว่าใน tier ศูนย์นะครับ tier ต่ำสุดที่คุณไม่มีแต้ม Atlas ของ Breach เลย คุณก็จะลงได้อีก ห้า Portal นะครับ รวมเป็น หก Portal แต่ใน tier สูงสุดนะครับ ผมเชื่อว่าก็จะตายไม่ได้เหมือนเดิมนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ จะไปเพิ่มให้กับ Expedition แล้วก็ Crux of Nothingness ก็คือ Ritual นะครับ เพราะฉะนั้นใน tier ต่ำๆนะครับ คุณก็จะสามารถฝึกลงได้นะครับ ตายบ้างได้นะ ไม่ไม่ได้ตึงขนาดนั้น แต่ใน tier สูงสุดก็คือแต้ม skill แปดเต็มแปด ก็ยังตายแล้ว fail เลยอยู่ดีเหมือนเดิมนะครับ อันต่อมานะครับ minimap icon ให้กับ Strong Box นะครับ เพื่อจะได้รู้ว่า เอ๊ะ Strong Box ใน map อยู่ตรงไหน เราจะได้ไม่ต้องวิ่งไปนะครับ เพราะมันเสียเวลานะครับ อันต่อมานะครับ minimap icon ให้กับ League Mechanic นะครับ จะโชว์ค้างไว้นะ โดยไม่สนใจว่าคุณไกลจากจุดนั้นไปแค่ไหน โอ้ อันนี้มีประโยชน์มากนะครับ League Mechanic เช่น มือ Breach นะครับ เสา Ritual นะครับ ระเบิด Expedition นะครับจุดพวกนี้นะครับ ก็จะถ้าคุณเคยวิ่งผ่านไปแล้ว มันก็จะโชว์อยู่ใน map ตลอดเพื่อให้คุณวิ่งกลับมาใช้ได้นะครับผมอันต่อมานะครับ more checkpoint นะครับใน map ต่างๆ เพื่อจะทำให้การใช้งานวาร์ปไปวาร์ปมาใน checkpoint เพื่อเคลียร์ map เคลียร์มอนมันสะดวกมากขึ้นนะครับ แล้วก็ minion นะครับสามารถผ่านช่องเล็กๆได้ง่ายขึ้นนะครับ ถ้าติดในช่วงเวลาหนึ่งหมายความว่าอะไร ถ้า minion หลายๆตัวติดคือเดินไม่ออกวิสองวิสามวินะครับ ก็คือขึ้นอยู่กับว่าไอ้ช่วงเวลาหนึ่งของเขามันนานขนาดไหนอ่ามันจะค่อยๆทยอยออกเองได้หลังจากนั้น สุดท้ายหมายความว่ามันก็ยังจะติดอยู่ดีนะครับ เพราะไม่ได้แก้ ไม่ได้แก้ตัว hitbox ของตัวละคร minion นะครับ แต่ถ้ามันติดช่วงระยะเวลาหนึ่งอาจจะมีการ phase สำหรับตัวละครได้ ก็จะค่อยๆ ทยอยข้ามมาทีละตัว แต่ตอนนี้ก็มีหลายฟีเจอร์มากๆ ที่มาช่วยเรื่องการเคลื่อนที่ของ minion นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ respawn ใหม่นะครับ รวมกับถึงกับฟีเจอร์นี้ที่จะเดินผ่านช่องได้หลังจากติดไประยะเวลาหนึ่งนะครับ เหล่านั้นคือฟีเจอร์หลักๆ ที่ทีมงานตัดมาให้เราอ่านกันในตัว preview ของ ศูนย์จุดหนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ C นะครับ มาดู bug fix กันบ้างนะครับ bug fix เอ่อก็คือ potential นะครับในการที่เกม crash หลังจากอัปเกรด Windows สิบเอ็ด เป็นเวอร์ชัน ยี่สิบสี่ เอช สอง นะครับ ซึ่งหลายๆ คนรู้เลยว่าเล่นเวอร์ชันนี้แล้วเกม crash บ่อยนะครับนะก็จะพยายามแก้ตรงนั้นนะครับ แก้บั๊กที่ห้ามผู้เล่นนะครับ จากการฆ่าศัตรูด้วย damage over time นะครับเอ่ออ๋อไม่นะครับก้าจากการที่ผู้เล่นโดนฆ่าด้วย damage over time นะครับ เช่นพิษ เช่น bleeding บางคนตายนะครับ จากพิษและ bleeding หรือไม่ตายนะครับ ทั้งๆที่ยังมี energy shield อยู่อะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าคุณจะตายง่ายไปหรือตายยากไปนะครับทีมงานสรุปว่ามันเป็นบั๊กและเขาจะแก้นะครับ แก้บั๊กนะครับที่ part ของ Atlas นะครับ render ไม่ได้นะครับ ถ้ามันอยู่ไกลจาก map ที่คุณเพิ่งลงสถานการณ์แบบนี้แก้ปกติด้วยการ relogin นะครับ แก้ปกติด้วยการ relogin แต่ว่าต่อไปนี้ก็จะทำได้เลยก็คือหลายคนน่าจะเคยแหละ สมมุติเราพุ่งไปทางทิศเหนือของ map ลง map ทางทิศเหนือ ลงซ้ำๆอยู่อย่างนั้น พอเราอยากจะโยกไปฟาร์มทางทิศใต้ map มันจะไม่ render เราต้องเลือกตัวละครใหม่มันถึงจะหายนะครับ ก็ทีมงานก็จะแก้บั๊กตรงนั้นนะครับ อันนี้เป็นฟีเจอร์ด้วยนะผมว่าดูดีมากเลยนะครับ ก็คือเพิ่มคำสั่ง reset atlas นะครับ เป็น chat command ที่เราพิมพ์นะครับ ในกรณีที่ map ไม่มีทางไปต่อนะอาจจะเริ่มเกิดขึ้นสำหรับผู้เล่นบางคนแล้วนะครับ เช่น map มันไปต่อได้แหละแต่มันไม่มีลิงก์เชื่อมกันระหว่าง node เล็กๆนะครับ ก็มีคำสั่งนี้ให้ reset atlas ตัวเองได้ ดูดีเลยนะครับ แล้วก็แก้ client แล้วก็ instant crashes ต่างๆนะครับบ้างนะใน
Swamp fiends
patch ที่กำลังจะเข้าสำหรับ Game Patch นะครับ ขยาย font size นะครับใน location ต่างๆ เวลาใช้ controller แล้วก็ปรับปรุง Item Navigation นะครับ เวลาใช้ controller เพราะได้ข่าวว่า Item Navigation นะครับ การลากไปลากมาระหว่างไอเทมที่drop บนพื้นหรือไอเทมในช่องเก็บของอะไรเงี้ยค่อนข้างลำบากสำหรับคนใช้ controller เหล่านี้ก็จะเป็น Patch Preview นะครับ ก่อนที่ ศูนย์จุดหนึ่งจุดหนึ่ง C จะเข้าจริง แล้วเดี๋ยวพอเข้าจริงมี Patch Note เรามาอ่านกันอีกทีวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ